แปลงนาเนื้อที่กว่า 8 ไร่ที่นายเริ่มชูรัตน์เกษตรกรในพื้นที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรทดลองปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ตามคำชักชวนของเพื่อนบ้านเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจทำให้เจ้าตัวตัดสินใจหันหลังให้กับการทำนาที่ต้องพึ่งพาสารเคมีปรับวิถีชีวิตไปทำนาแบบอินทรีย์อย่างจริงจังซึ่งช่วยประหยัดงบประมาณเพราะไม่ต้องลงทุนซื้อปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงทั้งยังได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยปีละไม่ต่ำกว่า 3 ตัน
ถึงแม้ว่าบ่ได้เงินหลายคือหมู่แต่ว่าเงินเฮาเหลือ เฮาเฮ็ดนาอินทรีย์นี่วันเนาะเพราะว่าเฮา บ่ได้รั่วไหลเนาะความหมายวันเนาะบ่ได้หัวไปหลายทางนั่นนะเพราะว่าเฮามีกินเนาะ มาเฮ็ดนาอินทรีย์มันเนาะ ก็พร้อมกับกลุ่มสนับสนุนพร้อมกับตัวเอง ก็คิดว่าถ้ามันลดได้เฮาน่าสิลด มันบ่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ
เช่นเดียวกับชาวนาในอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่ทดลองปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์เมื่อ 2 ปีที่แล้วโดยแบ่งที่นาออกเป็น 2 แปลง แปลงแรกปลูกข้าวแบบอินทรีย์อีกแปลงใช้สารเคมีทำให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนเพราะข้าวอินทรีย์จะให้ผลผลิตมากกว่า20%แต่ก็ยอมรับว่ากระบวนการผลิตข้าวอินทรีย์ยุ่งยากกว่าการใช้สารเคมีจึงขอให้รัฐบาลช่วยก่อสร้างแหล่งเก็บน้ำให้สามารถทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี
ทีนี้การผลิตเรามันอยู่ที่น้ำใช่ไหมคะเพราะว่าที่นี่ใช้น้ำฝนอย่างเดียวเราก็ผลิตข้าวไม่พอเพียงบางทีก็แล้งบางทีก็ท่วมอย่างนี้ค่ะ อยากให้เรื่องจัดการเรื่องน้ำ เพราะว่าเราจะได้เอาขึ้นมาใช้ ในพื้นที่ที่ลุ่มมันก็ใช้ได้อยู่แล้วแต่ที่ดอนนี่มันยังไม่เพียงพอค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงพาณิชย์ให้เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิคุณภาพดีที่สุดและเป็นจังหวัดนำร่องในการขยายตลาดทำให้การปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ที่นี่มีจุดเด่นแตกต่างจากที่อื่นโดยเฉพาะภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นแม้ว่าการเกษตรแบบอินทรีย์ในไทยมีมานานกว่า 20 ปีแต่ยังถือเป็นเรื่องใหม่รัฐบาลจึงให้ความสำคัญในการยกระดับคุณภาพผลผลิตโดยในระหว่างการเสวนาข้าวอินทรีย์สู่สากลนายกรัฐมนตรีย้ำว่า รัฐบาลจะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่และความต้องการของตลาดเพื่อให้การปลูกข้าวอินทรีย์ขยายตัวสู่การส่งออกซึ่งในปัจจุบันพบว่าผลผลิตที่ได้กว่า96%ส่งออกจำหน่ายต่างประเทศตลาดหลักอยู่ที่สหรัฐยุโรปญี่ปุ่นและสิงคโปร์ในการศึกษาพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ในไทยพบว่ามีพื้นที่ได้มาตรฐานประมาณ 86,000 ไร่ในจำนวนนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับสากล 52,000 ไร่ มีผลผลิตออกสู่ตลาดปีละ 37,000 ตันข้าวเปลือก คิดเป็นร้อยละ 0.06 ของผลผลิตข้าวทั้งหมด ส่วนพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์มากที่สุดร้อยละ 80 อยู่ในภาคอีสานที่เหลืออยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ หนึ่งนุชบุญมาวงศ์ NBT News Focus